สวัสดีทุกคน ขอบคุณ fanart สวยๆ จากน้อง GG Game ด้วยนะจ๊ะ น่ารักมากๆเลย อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะเป็นปีใหม่กันแล้ว พวกเธอทุกคนตื่นเต้นกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะมา Happy New Year ล่วงหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะคะ Happy New Year Happy New Year 2022 นะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคน เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุขกันนะพวกเธอทุกคน และก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Bam No Channel กันด้วยนะทุกคน ปีหน้า Bam No Channel จะได้อยู่กับทุกๆคนต่อไปเรื่อยๆไงจ๊ะ <laughs> โปรโมทช่องตัวเองแล้วหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด 4v1 ใน map ความทรงจำของ Leo หรือ Leo Memorial นะคะสำเนียงมันต้องเป๊ะอย่างงี้สิวะอีหญิง มันต้องเป๊ะอย่างงี้นะคะ ก็ไม่ใช่อะไรก็จะมารีวิว skin ของน้องเอ็ดการ์ของเรา เดี๋ยวนะ เอ็ดการ์มันเป็นตัวจิตรกรไม่ใช่หรอ มันต้องลูก้าสิวะ <laughs> มันต้องลูก้าสิครับพวกเธออะไรของฉันเนี่ยนะคะ <laughs> ใดๆก็แล้วแต่พวกเธอ skin นี้ก็เป็น skin ของ Identity 5 Collab กับ Death Note นั่นเองพวกเธอ ซึ่งเป็น skin ของน้องแอลสุดหล่อของเรานั่นเอง <laughs> หัวเราะแบบไม่มีเหตุผลนะแก พวกแกเข้าใจปะวะนะคะ ซึ่งน้องแอลในเรื่องในอนิเมะนางเป็นนักสืบแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม skin มาตกอยู่ที่นักโทษก็ไม่รู้พวกแก get ปะวะทำไมมันตกที่นักโทษฉันไม่เข้าใจ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกพวกเธอ เพราะว่าการที่ skin น้องแอลมาตกที่นักโทษเนี่ย น้องแอลก็จะได้ไม่ถูกลืมไง เพราะว่านักสืบมันถูกลืมจาก Identity V ไปแล้ว <laughs> สงสารทนายจังเลย ทนายกับนักสืบมันคืออาชีพเดียวกันหรือเปล่าวะ <laughs> เอ๊ะเหมือนจะคนละอาชีพอะ <laughs> เอ๊ะงง เริ่มงงตัวเองแล้วหนึ่งนะคะ โอ้ยตายมึนงงก่อนปีใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ พวกเธอ คนทำงานหนักๆ มันก็สมองมันก็จะอ่องๆแบบนี้แหละพวกแกเก็ตปะวะเฮ้ย ใดๆเลยคือหมอเรียกไปรับยามานานมากแล้วแก แต่ว่าไม่ได้ไปสักทีไง หนีหมอไงหนีหมอนะคะ <laughs> แกล้งตัวเองไปอีกแล้วค่ะหนึ่งนะคะเฮ้ยแต่ใดๆเลยเรามาดูรูปเกมกันบ้างจ้ะพวกเธอ แต่ว่ารูปเกมคือตอนนี้มันไม่มีอะไรเธอมันปั่นอย่างเดียวเลย เพราะว่าเราเป็น ลูกาเราเป็นนักปั่นนะคะ นักปั่นในตำนานนะพวกแก get ปะวะ ปั่นแบบ pro player อ่ะ ปั่นทีเดียว2เครื่องอ่ะ ปั่นแบบไม่มีเหตุผลนะ เข้าใจปะ นะ ระหว่างที่เราไม่ได้โดนล่าหรือไม่ได้โดนอะไรเนี่ย เราก็มาเมาเรื่อง skin กันก่อน skin มันก็จะถอดแบบออกมาจาก Death Note เลยนะคะพวกเธอคะ คือแบบในอนิเมะเป็นยังไง ในเกมก็เป็นอย่างนั้นเลยเธอ ก็เป็นเสื้อยืดสีขาวแขนยาวแล้วก็ รู้สึกไม่ปลอดภัยจังเลยอะค่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เขาเฝ้าอยู่ โอเค เมาต่อ แล้วก็กางเกงยีนแก ที่สำคัญคือไม่มีรองเท้าแตะไว้เฮ้ย ไม่มีรองเท้าแตะใส่ไว้เฮ้ย แล้วแบบ Leo Memorial มันแบบ มันเป็นหิมะว่าแก เข้าใจปะ สงสารน้องแอลมาก น้องแอลต้องเดินเท้าเปล่า ฝ่าหิมะ เขาต้องถูกทรมานขนาดไหน <laughs> drama queen เข้าแล้วอีกหนึ่งนะคะ ต่อให้เพื่อนจะยังไม่เลย phase หรือว่าเพื่อนเลย phase ไปแล้ว มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราอะแก เห็นไหมมีคนไปช่วยแล้วเห็นไหมบอกแล้วไง มันไม่ใช่หน้าที่ของเรา ถ้าเราไปเข้าช่วยเมื่อกี้ มันก็จะทำให้รูปเกมเสียแกเกม <laughs> ลูกเกมเสีย ลูกเกมเสียนะคะทุกคน ไม่มีวอลแหวนนะคะ <laughs> เข้าใจไหมพวกแก เพราะฉะนั้นเราจะไปขัดขวางเขาไม่ได้เอาบินไปแล้วหนึ่ง <laughs> บินไปแล้วหนึ่งนะคะ นะคะ เหลือกี่เครื่องเนี่ย เหลืออีก2เครื่อง โอ้ยชิวๆค่ะ อีกเครื่องนึงจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เหลือก็โอ้ยโอ้ยตายพูดลิ้นรัว ลิ้นพัน ลิ้นแบบงงมาก แล้วหัวใจสีชมพูก็มาแล้วด้วย ว้ายว้ายไปดีกว่า อ๋อ อุ๊ย พี่อูชางเหรอ พี่อูชางเขาคงไม่เลือกฉันหรอกแก เพราะว่าฉันน่ะเป็นตัวปั่น แก get ปะวะ เป็นตัวปั่น ก็เลยไม่จำเป็นจะต้องถูกเลือก เอ๊ะ งงๆนะ ตรรกะนี้งงๆ ปกติตัวปั่นก็โดนจุกคนแรกตลอดดีค่ะ <laughs> ใดๆเลยคือ ทำไมลูกศรมันตามติด ทำไมหัวใจมันแอบมีสีชมพูอ่อนๆ มันเป็นอะไรที่แบบ คิดว่าเขาน่าจะเลือกเราหรือเปล่า เขาเลือกเราไหม เขาเลือกเราไหมนะ <laughs> ชัดเจนขนาดนี้ <laughs> เขาเลือกเราแล้วล่ะแก โอ๊ย เราจะรออะไรคะ ก็ขึ้นหนีไปเลยสิคะ โอ๊ยพี่อูฉางอย่าเพิ่ง อย่าปาล่มนะคะ อย่าเพิ่งปาล่มค่ะ หนูไม่มีเรี่ยวแรงจะจูกนะคะ โอ๊ย ใดๆคือข้ามหน้าต่างไปก่อนนะคะ ตอนนี้พี่อูฉางเขาจะมาไหมไหนเนี่ย โอ๊ยตาย ตามอยู่ข้างหลัง โอเค งั้นเราก็ลงไปก่อน ลงไปก่อน เราต้องหาหน้าต่างข้าม เนี่ย คิดผิดแล้วค่ะพี่อูฉาง คิดผิดแล้วนะคะ มาจูกกับ Bam No เนี่ย <laughs> เรื่องแค่เนี่ยสบาย เรื่องแค่เนี่ยสบาย เรื่องแค่แบบโดนฟาดแล้วจับล้มไปนั่งเก้าอี้เนี่ยสบายมากค่ะ ว้ายตายแล้วนกกลัว พี่อุตส่าห์อย่า jump scare ช็อตไปเลยสิคะ อย่ามา jump scare น้อง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง พับไม้ใส่ไปเลยสิคะ โอ๊ย ยังไม่พับเหรอ พับสักทีสิ พับไปเลยสิคะ อย่างเงี้ย นะคะ ดีเลยนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นปัญหานะคะ คุณผู้ชมคะ <laughs> ข้ามไปเลยค่ะ ข้ามไปเลยค่ะ ไม่ทัน ไม่ทัน โห แค่นี้ก็ไม่ทัน ไม่ไหวนะคะพี่อูฉาง ยังไงจะมาไม่ไหนล่ะยังไงล่ะคะ เปลี่ยนใจได้นะคะพี่อูชางเปลี่ยนใจเถอะค่ะน้องขอร้องน้องต้องการมีชีวิตอยู่ <laughs> น้องต้องการจะรอดโอ๊ยเขาไม่ยอมเปลี่ยนแกเขาตามฉันติดๆเลยโอ๊ยแล้วใครล่ะ เดี๋ยวก่อนนะน้ำปุ้มน้ำหอมเธอออกเหรอ ตายละโอ๊ยพี่อูชางเหมือนจะลงแล้วเหมือนจะลงแล้วแกใช่ปะ อุ้ยแสงแดงๆยังอยู่ฉันว่าพี่อูชางเขาหลงแล้วเห็นไหมเห็นมาเพราะเราเป็นนักจูกในตำนานไง ไม่เท่าไหร่เขาก็หาเราไม่เจอแล้วเห็นไหมโอ้ใช่เล่นๆที่ไหนละ Bam NO อ่ะดูถูกเขาไม่ได้เลยนะบอกเลย ประเด็นคือพี่อูฉางเขาไม่ได้หลงหรอกเขาแค่หนีไปเฝ้าประตูอะแกเข้าใจปะเพราะว่ามีคนจุดแล้วนะคะ จุดแบบ <laughs> จุดแบบไม่ปรึกษาเพื่อนนะแกจุดแบบเป็นพิษเป็นภัยอ่ะพวกแก get ใจพวกแก get ปะวะจุดแบบเป็นพิษเป็นภัยนี่ถ้าเมื่อกี้ฉันแบบยังจูก็อูฉางอยู่แล้วจุดแบบนั้นนะคือโอเคค่ะ number one ค่ะบินแน่ๆนอนๆนะคะ อ๋อตายแล้ว แล้วใดๆคือตอนนี้ประตูเปิดหรือยัง เดี๋ยวเราไปดูประตูนั้นดีกว่าเพราะเราเป็นลูกค่ะเราก็จะต้องแบบเปิดประตู2ประตูบานติดกันไปเลยสิคะนะคะตอนนี้คือจะออก3ได้ไหมเนี่ยก็ต้องมารุ้นกันใดๆคือน้ำหอมยืนนิ่งขนาดนี้ น้ำหอม แกฉันจะต้องสาบแกแน่นอนอุ้ยแม่มดสาวกำลังโดนล่าอยู่โอเคงั้นเรารีบเปิดประตูดีกว่า ว้ายแม่มดสาวล้มแล้วแก อิน นางน้ำหอม หล่อนยืนอยู่เฉยๆขนาดนั้นถ้าหล่อนไม่อยากจะมาเล่นเกมหล่อนจะเข้าเกมมาทำไม เข้าเกมมาเป็นพิษเป็นภัยเพื่อนมาทำไมฉันจะสาบฉันจะสาบ นะคะก่อนอื่นเลยเราคิดว่าเขาไม่น่าจะมีตาแดงเพราะว่าเมื่อกี้เห็นว่าแม่มดสาวโดนโบกได้ไปทีหนึ่งแสดงว่าเขา hunter ไม่มีตาแดงนะคะเพราะเดี๋ยวเราเข้าไปช่วยเขาดีกว่าเพราะว่าเรามี perk ยื้อเวลาอยู่ค่ะเพราะแกเข้าใจปะวะออก2ก็ยังดีเพราะว่าน้ำหอมเนี่ย ไม่มีตัวตนอยู่ในเกมนี้แล้วนะคะพวกเธอเขาได้ไปสู่ขิตในวันที่ดูเรียบร้อยแล้ว รอฉันก่อนค่ะพอสอรอฉันก่อนค่ะนางเอกกำลังจะเข้าไปช่วยแล้วนะคะเอ้ยไม่ได้สิเล่นตัว L อยู่พระเอกกำลังจะเข้าไปช่วยแล้วนะครับผมนะคะยังไงล่ะคะอูช่างถ้าจะเฝ้าขนาดนี้แล้วก็เธอเอาเวลาเฝ้ามาตบน้ำหอมไปเขายืนเฉยๆให้ตบเนี่ยอุ้ยคืออะไรคะน้ำหอมมาแล้วเหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปโอ๊ยโอ๊ยไปเลยสิคะนะคะจะสาบทำไมก่อนเฮ้ยเธอรีบออกประตูเร็วรีบออกประตูเธอมี perk เธออย่าได้กลัวไปจงเอ้ยเดี๋ยวไปไหนอ๋อตายแล้วฟาดไม้ตบใส่หน้าฉันดิเพื่อนแกงแล้วหนึ่งเพื่อนแกงแล้วหนึ่งฉันไม่สนใจเธอแล้วเธอทำกับฉันขนาดนี้ฉันไปดีกว่า ทำไมฉันมาช่วยเธอขนาดนี้ทำไมเธอมาฟาดไม้ใส่หน้าฉัน แม่มดสาวเธอใจร้ายมาก ขอเดี๋ยวแป๊บนึงนะดราม่าทำไมก่อนใดๆคือน้ำหอมมันมาแล้วมันออกประตูไปตอนไหนวะ น้ำหอมมันมาแล้วมันออกประตูไปตอนไหนแย่มากน้ำหอมแย่มากฉันขอประจานเธอฉันขอประจานเธอเดี๋ยวนี้แรงมากเพื่อนก็ไม่ช่วยออกอย่างเดียวเลยยังไงแม่มดสาวโอเคค่ะออก